พ่อกับแม่มึงเศร้าพิษกันละบอกของมือนี่
กลางเว้นก็บ่ค่อยผิดกันได้ล่ะ
บ่กลางคืนเด้สัน
กลางคืนก็เอาเรื่อยอยู่เด้
เอ้าซกกันบ่
ครับ
ไผอยู่เทิงไผอยู่ใต้ละบาดดิ
อีแม่หันแลอยู่เทิง
ห้วยพ่อมึงบ่สู้เลยปะ
บ่มีแต่ห้องอ้อยอ้อยซื่อๆ
ฮ่าฮ่าฮ่าจะเป็นส่วนเนาะพ่อมึงเนาะสู้เมียกับบ่ได้เด้อกลางค่ำกลางคืนมึงกับบ่หลับบ่นอนบ่เดี๋ยวนี้
บ่แล้วข่อยก็รุ่นซอยอีพ่ออยู่เนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเอากูถามมึงแนวพ่อมึงเคยอยู่เทิงจากเทื่อบ่
จำได้ว่ามีเทื่อหนึ่งอยู่อีแม่เกือบตายแล้ว
อืม คือว่าจังซั่น
ได้ยินอีแม่ห้องว่าใจสิขาดแล้วใจสิขาดแล้ว
ว้าย เป็นจังไดล่ะบาดนี้
ข้าวหนึ่ง
เออ
อีพ่อนอนทับไว้เลย
แม่มึงบาดนี้เป็นหยังล่ะ
เพิ่นย่านอีแม่ฮึดสู้
ฮ่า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 นี่มึงอย่าเก่งบาดนี่มึงตายบ่ เป็นจังไดมึงอย่าบอกพ่อกับแม่มึงเด้ว่ากูถามนั่น
ครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ามื้อนั้นเพิ่นก็ปล่อยเด็กน้อยลงไปเล่นเนาะเวลาช่วงพักเที่ยงก่อนสิเข้ามาเรียนก็เด็กน้อยก็เล่นยอกันอยู่ตารางนั่นล่ะเล่นอยู่ตารางลงใต้ตารางเรียนน่ะ ด่ากัน อีให้ยีตี ด่าว่าหยังก่อน อีให้ยีตี ครูพอได้ยินบาดเนี่ย ก็เลยสงสัยก็เลยมาถามครูไง เอออาจารย์ไงครูคะ อ่าคำว่าฮีตีแปลว่าอะไรคะ เออแปลว่าสดชื่นว่าซั่นว่า เออตื่นขึ้น ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าอยู่ห้องพักครูเสร็จแล้วแสงแดดกับผู้ขึ้นมาเหยียดขี้ข้านพร้อมอ้ายวันนี้สันดีจังเลย
ชั่วโมงนี้รายงานตัวคอมมันกับดีเจออฟเจ้าเก่านะครับ อาการเบื้องต้นไม่มีไข้อาการทั่วไปไม่มีจะกินแล้วครับพี่น้องฮะเออ อยากจะบอกลุงครับ ยุคนี้ราคาข้าวแกงใกล้จะแซงเงินเดือนพวกเราแล้วครับพี่น้องฮะ เออ คนโสดยาวไปคนโสดยาวไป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  ยังไงฝากไปด้วยนะครับหนุ่มหล่อสาวสวย เขาบอกคนไหนป่วยเนี่ยให้ admit ถ้าคนไหนอยากใกล้ชิดเนี่ยให้ add ไลน์กันนะฮะ <laughs> โอเค
เธอเชื่อบ่ต้นไม้อยู่เฮือนเฮานี่บ่เหลือใบจักใบเลย ด้วยความที่เฮามันเด็ดมากอะเนาะ <laughs> ว้ายกุญแจมันหล่นลงปุ้งล่างปุ้งล่างปุ้งล่างปุ้งปุ้งล่างจิกกะดะบับบัม
เป็นไงกันบ้างวันหวยออก แม่น้ำหนึ่งจุดธูปแล้วหวยออก ฝากจุดให้ลุงสักดอกเผื่อจะได้ออกกับเขาสักที
ประเทศจีนเนี่ยดีนะครับ นอกจากเขาจะขายเรือดำน้ำให้แล้วเนี่ยเขายังมีของแถมมากมายที่มากับเรือดำน้ำไม่ว่าจะเป็นวัคซีนซิโนแวคเป็น accessory เล็กๆน้อยๆนอกจากนั้นไม่พอเขากลัวว่าประเทศไทยเนี่ยจะแห้งแล้งไม่มีน้ำให้เรือดำน้ำเขาดำได้ เขาก็เลยปล่อยน้ำผ่านแม่น้ำโขงทำให้เรือดำน้ำของเราเนี่ยสามารถที่จะดำลงไปใต้ทะเลเพื่อดูแตดของนางเงือกได้โอ้สุดยอดจริงๆนี่เห่าตัวเฉาเฉียตัวเฉามาชีแม่เมื่อ